ก็มึงเป็นแค่อากู
ให้เอ็ม
อาเบลมึงเป็นอะไรของมึงมึงเป็นอะไรของมึง
มันนับถือกูไหมเนี่ยอะไรของมึง
กูนับถือมึงตลอด
ทำไมมึงเรียกกูว่าไอ้อะแล้วมึงเรียกมันว่าอะไร
นะ นะแบงค์
นะแบงค์แล้วทำไมมึงไม่เรียกกูอาเบลอะ
ก็มึงเป็นแค่อากู
ก็กูอะกูน้องพ่อมึงมันน้องแม่มึงเรียกมันนะแล้วทำไมไม่เรียกกูอา
ก็มึงเป็นแค่อากู ก็มึงเป็นแค่อากู
ก็กูรู้แล้วทำไมมึงไม่เรียกกูอาเบลล่ะครับ
อาเบลงงอะไรของมึงเนี่ยอาเบลงงอะไรของมึงเนี่ย
มึงงงอะไรปะเนี่ยอาเบล
กู
น้องไหนเนี่ยน้องไหนเนี่ย
มาเด้มาเด้มาเด้
จำดีๆนะนี่อนาคตเราต้องฝากไว้ที่เขาปลอกเขาไว้
ขนาดยังไม่ได้เป็นหัวหน้ายังเรียกกูไอ้เบล
มันปลอกง่าย
ลอง
เอ็มฮะถ้าเกิดว่าเอ็มเป็นหัวหน้าคณะเอ็มจะเอาอาเบลไปอยู่ด้วยไหมฮะ
ไม่
ไม่คบกูเลยเหรอ กูถามจริงๆเด้อทำไมไม่เรียกกูอาเบลล่ะครับ
ก็มึงเป็นแค่อากู ก็มึงเป็นแค่อากู
มันก็ตอบคำเดิมนะ
กูทำยังไงกูจะเลื่อนตำแหน่งได้เนี่ย เบลหลงต้องเสร็จน้ำตาต้องเล็ดฮันลินฮันลา อะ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  ลืมไปกูเป็นแค่อามึง มาก่อน
ตีตีกูหมด ตีตีกูหมด
เอาเฮ้ย กัน โต อ๋อฮะอ๋อฮะ
พี่มาช่วยแล้ว
ไอ้สันติอีฮิอีฮิอีฮิ
มันเล็งแม่นว่ะเฮ้ย
เตะไม่ถึงหรอกแหมจะเป็นเจ็บ
ป่ายมึงไม่รู้ไง
ทำไม
ของกูอยู่ตรงนี้
โอ้โห
ตะคริวกันสิ
หนักเกี้ย
ไม่ต้องห่วงนะ
เฮ้ย ไอ้ดำ มึงทำไมกันทำไมกู ให้เอ็ม
อาเบลมึงเป็นอะไรของมึง
มันนับถือกูไหมเนี่ย
อาเบลมึง
อะไรของมึง
กูนับถือมึงตลอด
กูนับถือมึงตลอด
หลานมันนับถือ
ทำไมมึงเรียกกูว่าไอ้อะ แล้วมึงเรียกมันว่าอะไร
นะ นะแบงค์
นะแบงค์แล้วทำไมมึงไม่เรียกกูอาเบลอะ
ก็มึงเป็นแค่อากู
เออ
มึงเป็นแค่อา
เข้าใจป่ะ
กูงงแล้วมันบ้าวะ ก็กูอะกูน้องพ่อมึงมันน้องแม่มึงเรียกมันนะแล้วทำไมไม่เรียกกูอา
ก็มึงเป็นแค่อากู
ก็กูรู้แล้วทำไมมึงไม่เรียกกูอาเบลล่ะครับ
อาเบลงงอะไรของมึงเนี่ย
มึงงงอะไรปะเนี่ยอาเบล
ไปพากูไปหาหมอทีเถอะ เฮ้ยหลบไป
เฮ้ยจะทำอะไรวะ
กูอยากได้ก้านตองไง
ก้านตองเป็นแฟนกู
น้องไหนเนี่ยน้องไหนเนี่ย
มาเด้มาเด้ มาดิ แหมมึงก็เก่งกับหลานซะด้วยนะ
นี่
มันง้างแล้วน่ะ
หาย ลิเกที่ไหนเนี่ยดำปีเลย
จำดีๆนะนี่อนาคตเราต้องฝากไว้ที่เขา
อืม
อ่อนนี่ไปหลอกเขาไว้
มึงจะให้กูฝากอนาคตกับมัน
เออ
ขนาดยังไม่ได้เป็นหัวหน้ายังเรียกกูไอ้เบล
ลองก่อนเด็กมันไปหลอกง่าย
ลองหลอกมันก่อน
เอ็มฮะ ถ้าเกิดว่าเอ็มเป็นหัวหน้าคณะเอ็มจะเอาอาเบลไปอยู่ด้วยไหมฮะ
ไม่
ไม่คบกูเลยเหรอ กูถามจริงๆเด้อ
คุณแม่น้องเล็ก
ทำไมไม่เรียกกูอาเบลล่ะครับ
ก็มึงเป็นแค่อากู
มันก็ตอบคำเดิมน่ะ
กูทำยังไงกูจะเลื่อนตำแหน่งได้เนี่ย ไอ้สันติ
เฮ้ย อย่าได้การตอนเป็นแฟนข้ามศพกูไปก่อน
ได้เลย
มันจะมากไปแล้วนะเว้ย
กูไม่เคยกลัวมึงอยู่แล้วก้านตองอะผู้หญิงที่กูรักกูนี่มองมาตั้งแต่เด็กๆเลยนี่สมัยเรียนอยู่อนุบาลนี่วัดเต็มรักนี่
เห็นไอ้เปลวทำแกะกะมึงช่าง
กูนี่อยู่ป .1 กูแอบมองน้องตลอดเลยสมัยเรียนอยู่ด้วยกันดีกว่า
มานะเสีย
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
ใครมาขี้รถหัวไม้กูเนี่ย
กินปากมึงอะ
ให้กูร้องก่อน
เอาดิ
อย่านะมึงเป็นแค่อานะมึงอย่าลืม
เขาเป็นน้า
ไม่เกี่ยวกันสิมึงชอบมากนะเรื่องรักหญิงชอบทำในสิ่ง
ทำไงได้เด้อ
เสียหาย
พละเยอะ
มีวัวมีควายระวังไว้นะครับเพราะไอ้เบลชอบขับปั้มควาย
โอ้โห
มึงดูเนี่ยมึงรู้ได้ไง
เอามาพูดได้ไงอ่ะ
มีคนเขาบอกมา
ปากดี
คนดีๆเขาไม่ทำกันหรอก
อย่าเฮ้ยมึงอย่ามาซ่าและก้ามาห้ามเพศสอนรามเดี๋ยวจะเลวมาเจอน้องเบลหลงต้องเสร็จน้ำตาต้องเล็ดฮันลินฮันลา อะอะ
นี่โดนซะมั่งมึงอ่ะ
ลืมไปกูเป็นแค่อามึง
ไอเบียร์กูขอโทษ
มันยังขอโทษมึงเลยเห็นไหม
เออเห็นไหมเด็กมันรู้ผิดรู้ถูกมันขอโทษ
ฝ่ายหน้าปลื้มใจเนาะไอเบลกูขอโทษ สอนรามพยอง
การแสดง
มาร้องแย่เฮ้ยนี่มึงวิ่งแต่ทำซ่าให้ปั๊มวัวปั๊มควายคุณนะคุณนายเจ้าขาคิดแล้วมันก็น่าเบื่อหน่าย ไอเรื่องวัวควายกูไม่เคยมาก่อน
เฮ้ยถอดเกงเลยหน้าเวที
เฮ้ย ได้ไงเนี่ย ฮะ
มึงบ้าปะเนี่ย
เห็นตีสติงกูหมดเลย
ที่ผายใส่จีสติง เพราะว่าควาย
ชื่อจีสติง
ไอเรื่องวัวควายไม่เคยมาก่อนเพราะว่าควายมันร้อนจะตาย
ไม่เคยแล้วมึงรู้ได้ไงวะ
กูอยากได้ก้านตอง
กูบอกแล้วไงข้ามศพกูไปก่อน
มาดิเอาไว้ สู้ไว้ตองเนี่ย
ระวังนะพี่สันติ
เฮ้ย
เป็นไง
เหม็นจริงนั้นนะสาบาน
เหม็นอะไรล่ะเป็นไงก้านโตเขาไม่ชอบมึงก็ต้องสุดท้ายก็ต้องมาตบที่กู มึงคิดว่าคนอย่างกูจะรักมึงเหรอ
กินต้น
ชอบไหม ชอบไหมรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยสิพี่ชอบไหมชอบไหม24 34 35 36 37 38 39ป๊อกไอเบล
นี่ไงป๊อก นี่ไงป๊อก ไป
ไปไหนแล้ว
สมชื่อเลยมึงกินตดจริงๆ
ไอเบลเรากูด้วย
เบลรอหลานมึงด้วย
กูยังจะคบกับมันอยู่ได้ไหมเนี่ย
เออ ไปคุยกันไปอากับหลานนะไป
กูทำไงได้กูเป็นแค่
<laughs>